รอยน้าทุกคนซักไปสองวันลายใหม่นี่สบายดีน้าทุกคนสบายดีนะครับทุกทีนะพี่แชแนะวันนี้ I'm here in Vientiane อยู่นะครเวียดนามทุกคนครเราจะมาซักลายใหม่เติมให้เต็มแค่นี้กแคเซานะทุกคนไปโอเคเดี๋ยวเข้าไปในก่อนฮนะันเก่านะทุกคนฮานเก่าจะกบมาซักสางเก่าให้เป็นผลงานของสางนี้คนเดียวเลย ข้าไปไนยก็นำไปไหน่งบน,นบนสัมกีบบออันนี้เ้างที่ซักใส่นี่นะทุกคนมันมีคนที้แห้ก็เลยต้องโกนออกก่อนจะโกนก่อนนอะนีะ่เปน่นนะห้องก็เลยต้องจงไวน้นะทุกคน ทำไมเกียรเดี่ยวอันนี้ดูนีขาดนะอใหคนขี่เกียยวจะมัน่าจะเจ็บหลายกว่า Yeah. Uh. นั้นจะยาเฮ็ดนนี้เลยคือบอกที่แจ้คือข้อนำพอเจ้ายังเป็นคนเดียวที่คอยยังเก็บเป็นไม้ไหลที่เจ้าก็ทิ้งคอยไปแล้วเจ้าก็เลือกจะให้ไปความหักที่สร้างน้ากันกับคมบุมีคมไม้ได้คือความสัมพันธ์บุมีตัวตน100นะนะทุกคนมันจะสามโมงตอนเงินซักต่อนะบบเลยเายา สิทธิ์ยาโอ้โขาดสูดสดตรโชเซ่มื่นตะ่อครัเนี่ยไปมืออ่นมาหนิจนเดิกดื่นนะทุกคนเนาะสักตั้งแต่ตอนชั่วโมงมาวะ่ะเก้าโมงบอกวะ่ะสิบสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งสองสาม 6กสิบโมงได้นน่แต่ละเริ่มซักอิลีกับประมาณ9มงเข่งือว่ดดนอยู่เนาะเวลาดนเพราะงานงานละเอียดนะทุกคนซักเป็นเงินหูบเงินมันเป็นดีเทลไลายเนาะทุกคนนี่มันจะเป็นแบบหูหน้าแตเลยแบบดดนแล้วก็ซักไปกับเมื่อยนะไวเอทแคนนี่เนาะทุกคน ก็จระิกลับไปนอนพักนะทุกคนจะเจอกันวมอื่นอันนี้ตอนนะทุกคนไม่ได้สอน่าจะได้ซัก ยังบม่ได้คุว่าีสร้างีงินนะทุกคนถามแบบตอนต่อไปลายใหม่นะทุกคน้คือกันโวดเมื่ขึ้นปวดโตขึ้นทาเป็นลายใหม่นะทุกคนลายใหม่เมื่อวานีกตอนพักบวดเจ็บเมื่อวานมันเจ็บตอนตื่น เจ็บวันนี้แหละเจ็บเจ็บต้องตื่นยีนดีนทุกคนงานนี่ให้สร้างออกเปียสร้างออกเปียกถ่ายใช่นะทุกคนวันนีถ่าสักต่ออันนี้เป็น day two นะวัี้สองวเนี่ยจะพูดขึ้นห้อนี้นะอะห้องนี้ก่อนมี่ อยู่วันแล้วบ่ะวาลองเบิ่งว่าเขาทิดประมาณนอ่าเขาต้องไปวางโครงก่อนตอนนี้ยังไม่ยอมออกแบบนะทุกคนมาเบิ่งกันวันนี้สิแล้วจากโมงวันนี้สามโมงเพิ่งเนะดี๋ยวกันทางแบบเมื่อวานนี่ท่ายน้อยเดียวเลยเนี่ยปฏิบัติปฏิาัติสักมือที่สองยังเห็นเนาะทุกคนเพียมเดี๋ยวอบแบบกันนะทุกคนลมกันตอนนี้จะเริ่มซักนะทุกคนหกโมงตอนนี้เขยมสัก

เป็นท้องฟ้าท้องฟ้าใช่ฮอลลีวูดนี่เป็นภูเขาอืออ่าฮอลลีวูดตรงนี้ภูเขาพระเดี๋ยวเมืองใช่หนิประเดี๋ยวเข้ากันเลยได้เนยลาสเวกัสพระเดี๋ยวเป็นฟิวแบบว่าแบบแบางกันเข่งเข้นมาอืม อันนี้เป็นหอมอกขึ้นมาอลไรอยไล่ดักมนันไปดอืมจัดต่อไปเนอะทุกคนกระซักต่อไปเนาะอันที่สาเหตุที่ครบเลือกซักอัน拉สเวกัสกับป้ายฮอลลีวูดนี่ก็คือว่ามันจะเป็นสตอรี่มาแต่แขียนทุกคนเพราะมันจะมีความหมายหมดทุกอย่าง เป็นคนธรรมดาที่มักการห้องเพลงมากการเฮ็ดเพลงรละก็าจากคนธรรมดาจนมีโอกาสได้ไปโซฮอนเมกาและได้ไปเยียบลาสเวกัสได้ไปฮอลลีวูดก,กันเลยเลือกจะอ่าซักใส่นาะทุกคนตอนนี้สองโมงไปถ้าสองอนี่ได้ซ้ำนี่ นี่ชิดเพิ่มตัวนี้ให้มันดำขึ้นนะจัดต่อเลยเอาสภาพตอนนี้ก็คือบวัยแหงทุกคนแบบเมื่อยเพราะว่ามันก่อนที่มาซักนี่นะกบนอนไปสามชั่วโมงเนาะแล้วก็มาซักต,ต่อความเจ็บอย่บงบวไววาแต่เอาดื้อเข้มมันบาดเจ็บเนาะถามมันเจ็บบอมันเจ็บอะไรมันแต่ สูวหวเนาะพาใจมาแบบมันจนโมโหสึกว่าเจ็บอะนะแบบมันด้านไปมืดแล้วกะสภาพทางกายไปเมื่อยแห้งเนาะตอนนี้เรื่องเบาไหวบางสีนาเนาะอย็กนอนตอนนี้ก็รลับตาอยากนอนเป็นฟิลที่ว่าโคตรละมาเลยตอนนี้แต่ก็คุ้มค่าเนาะอยากได้รายงามๆมันต้องแลกด้วยความเจ็บปวดนะทุกคนเป็นอย่างที่ได้มาง่ายๆมันก็จะบ่มีคุณค่าสเรมบเซักต่อไปเลยเนาะทุกคนนี เรียบร้อยนะทุกคนซักไปสองวันลายใหม่นี่อันนี้เป็นไฮไลท์เลยซักไปตอนนี้ห้าสี่โมงคนนี่จำนีนะทุกคนอย่าเก็บอินเสิร์ตให้เป็น ทุกคนตอนนี้ก็กลับมาฮอตเหงียน arrived home taking a shower already. อุ๊ยดิอาบนด้ไหมเนะาะแบบเมื่อไห้แหงอันนี้ก็ิ่งมาอย่างนี้นะทุกคนผมบริษัทผมผมอยู่ไม่นี่ก็เป็นการสักลายสองวันนะทุกคนเจ็บแสบแต่ก็ชินอนพักนะทุกคนสัก จนฮอดสีส่โมงใช้เวลาไปดนดนหลายนะทุกคนอ่ะเต็มแขนกะทิเส้านะเต็มแขนกะทิเส้าเหลือหน่อยนึงนะทุกคนเหลือต้นแขนกับไม่บา,บายนะทุกคนเราเจอกันคลิปหน้าท้ามาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะ,นะทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวขอนอนพักก่อนนะบ๊ายบาย